สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้อยู่กับมิ้นเช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ 3 ถนนสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้มาอัปเดตรถ SUV นะคะ 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่ง ให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะ มีทั้งตัวเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะเป็นตัวไฮบริดและมีทั้งตัวขับ 2 ขับ 4 ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ มีทั้งตัว Fortuner แล้วก็ตัว SUV ขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคอร์สนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้ารบกวนกดติดตามนะคะ ช่องรถมือสองของมินด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้มินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถโฉมปีใหม่ๆ ใหม่น้อยๆนะคะ มาเริ่มที่คันนี้กันเลยนะคะกับ Honda FWD นะคะ ตัวนี้หลายๆ คนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูนะคะ เป็นตัว 1.5 RS เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ ลูกค้าได้โฉมปี 2023 นะคะ ได้สีขาว และที่สำคัญเลขไมล์น้อยมาก 17,000 โลเท่านั้นเอง คันนี้ขายอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ ลูกค้าเป็น SUV ขนาดกลางนะคะ 5 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะ body นะคะ ตัวของตัวรถนะคะ ลูกค้าตัวนี้กล้องถอยหลังกล้อง 360 องศา ครบเซตเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์นะคะล้อแม็กขอบ 8 สวยๆ เป็นทรงแบบใบพัดแบบนี้นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าดีไซน์มาใหม่นะคะ เฉพาะตัวรุ่นของตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ดีไซน์ด้านหน้านะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ไฟ LED มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะ เป็นดีไซน์เปลี่ยนโฉมมาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับตัวโลโก้ของตัว RS นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะหน้าจอกล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้มีการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถเรียบร้อยแล้ว ขยับมาอีกหนึ่งคันนะคะของค่าย Toyota นะคะ คอร์สนั่นเองนะคะคันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นตัว 1.8 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด Black Roof หลังคาดำตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะโฉมปีใหม่ด้วยปะตัวนี้ได้โฉมปี 2023 นะคะ ได้สีขาวล้วนนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ Black Roof หลังคาดำมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟ LED มาให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะลูกค้าประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์1,800 ซีซีนะคะ ลูกค้า ป้ายแดงนะคะขายอยู่ประมาณเกือบ1.2 ล้านคันนี้ขายอยู่ 899,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครสนใจอยากได้ Corolla Cross นะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ทะเบียน 2321 สีขาวอีกหนึ่งคันนะคะ ของแบรนด์โตโยต้าเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัว Toyota Veloz 1.5 ตัวพรีเมียม สีขาว ปี 2023.24 นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว Minor Change เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ได้รถปีใหม่ ไมล์น้อย เลขไมล์อยู่ประมาณ 17,000 โลนะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ 659,000 บาท ได้ตัวท็อปสุดของรุ่นนะลูกค้า ไฟหน้า LED นะคะ ไฟตัดหมอกหน้านะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กได้ขอบ 17 กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะบรรทุกขนของได้นะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะแล้วก็ในส่วนด้านในนะคะ ลูกค้าเบาะกลางสามารถพับได้ เบาะได้สีเป็นสี เบาะหนังสี two-tone นะคะสำหรับคันนี้หน้าจอกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็กล้อง 360 องศาครบเซตเนื่องจากว่าเป็นตัว ท็อปของเขานะคะลูกค้าคันนี้ขาย 659,000 บาทเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะของ Honda ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับรถขับ 2 นะคะของ Honda CRV 1.8 ตัว E นะคะลูกค้าคันนี้ได้ขับ 2 ปี 2021 นะคะตัว Minor Change นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ประมาณ 579,000 บาท คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นประมาณ 14,000 นี้ได้เป็นสีบรอนซ์นะคะลูกค้าหรือใครอยากได้ตัวที่มันเป็นขับ 2อยากได้ตัวขับ 4 นะคะคันนี้มิ้นมีเข้ามามี 2 คันนะคะสีเทาดำคันนี้เป็นตัว Minor Change เหมือนกัน Honda CRV 2.4 EL นะคะลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นโฉมปี 2021 นะคะเป็นตัวขับ 4 ทั้ง 2 คันเลย และได้เป็นตัวท็อปสุดด้วย มีสีขาวกับสีเทาดำนะคะลูกค้าคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 15,000 บาทตลอดอายุสัญญา เป็นตัว Minor Change ทั้งคู่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะอยากได้รถยนต์นะคะ เป็นรถ SUV ขนาดกลางๆนะคะ เครื่องยนต์แบบว่ากลางๆ 1,500 ซีซี 1,800 ซีซี แล้วก็ 2,400 ซีซีนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ หลากหลายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของ Honda นะคะ หรือว่า Toyota นั่นเองเครดิตดีนะคะ ลูกค้าสามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันที่แนะนำให้ลูกค้าดูวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถ โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ